Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ ก็หนังสือชื่อก่อนนะครับ หนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตนะครับ เขียนโดยคุณจอห์นกอร์ดอน คุณแดนบริตตัน แล้วก็คุณจิมมี่เพจนะฮะที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้นิดหนึ่งนะครับ มาจากการจัด book club ของผม Nopadol's Story Book Club แล้วก็เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะ ต้องบอกว่าเดือนนี้สินะครับ ยังยังไม่ผ่านเดือน อตอนจัดเนี่ยไม่ได้พูดถึงเล่มนี้เลยนะครับ แต่ความความเมามันของการจัด book club ของผมคือมันไม่ได้มีหนังสือเริ่มต้นนี่แหละ ใครอ่านหนังสือเล่มไหนมาก็มาพูดคุยกันอย่างเมามันนะวันนั้นเนี่ยพี่โทนี่เนี่ยหยิบหนังสือชื่อหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตเนี่ยขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเล่มนี้ อยากให้ทุกคนลองหาหนึ่งคำที่จะเป็นธีมของชีวิตในปีนี้นะ ผมก็บอกพี่โทนี่เคยเล่าให้ฟังในในพอดแคสต์ด้วยมั้งครับว่าคำของผมคือคำว่า gratitude นะครับซึ่งผมผมทำมาก่อนที่พี่โทนี่จะหยิบหนังสือเล่มนี้มาด้วยนะครับพอปลายปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นอยู่ดีๆก็คิดถึงคำนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่าเออฉันจะมาลุยเอาคำนี้เป็นเป็นหลักการในชีวิตของฉันเนี่ย ฉันจะทำเรื่องเรื่องการขอบคุณนะครับแล้วพยายามจะเผยแพร่เรื่องนี้ให้มากที่สุดเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นในกลุ่ม Nopadol's Story Book Club เนี่ยก็จะมีคนมาบอกคำของตัวเองกันเต็มไปหมดเลย แต่เนื่องจากพี่โทนี่โชว์หนังสือเล่มนี้มาก็เป็นการป้ายยาอย่างแรงเนี่ยทุกคนก็ไปหาซื้อกันใหญ่รวมทั้งผมด้วยนะครับผมก็เลยไปได้หนังสือเล่มนี้ไปซื้อมาแล้วก็ได้อ่านนะอ่านจบแล้วเนี่ยเขียนรีวิวไว้แล้วนะครับว่าจะจะลงในเพจเร็วๆนี้หรือตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้อาจจะลงไปแล้วก็ได้นะครับ ได้มาสิบสองข้อคิดครับกับการ อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็เดี๋ยวจะชวนทุกคนลองลองหาหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตของทุกคนด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีคำหนึ่งคำที่กำหนดชีวิตเราครับถ้าเราทำตามคำคำนั้นชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไป ทั้งอันนี้เป็นทั้งข้อคิดและทั้งประสบการณ์ที่ผมเจอเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าผมผมเจอคำนี้ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ คำนั้นคือคำว่า gratitude หรือการขอบคุณนะครับ ผมว่าคำนี้เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับจริงๆผมเริ่มเขียน gratitude journal หรือบันทึกการขอบคุณเนี่ยตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมทำในช่วงปีใหม่นะผมผมเปลี่ยนไอ้ตัว wallpaper ของ Facebook ส่วนบุคคลผมมีคำว่า gratitude เต็มไปหมดเลย แล้วผมก็พูดถึงเรื่อง gratitude บ่อยมากแม้กระทั่งใน podcast ผมก็พูดเยอะนะครับผมทำ gratitude journal มีหลายคนนำไปใช้นะครับผม ไปพูดในบางเวทีบางโอกาส ผมก็จะพูดถึงเรื่องของ gratitude ซึ่งเรื่องของการมาพูดถึงการขอบคุณที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเรานะ ผมยืนยันว่ายังยังไม่จบปีนะ ปีนี้มามาได้ประมาณแค่ครึ่งปีนิดๆเองเนี่ย แต่ว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจริงๆ แล้วจริงๆมันไม่ได้เพิ่งมาเปลี่ยนแปลงในปีนี้ด้วยนะครับ ผมผมเขียนมาแล้ว สาม ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองลองลองคิดถึงหนึ่งคำซึ่งเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการนะครับ แล้วลองดำเนินชีวิตไปแบบนั้น ซึ่งอย่างน้อยๆหนึ่งปีนี้เนี่ยผมจะจะยึดกับคำว่า gratitude ไปจนถึงสิ้นปีแน่ๆนะครับ ข้อที่สองนะขั้นตอนในการเปลี่ยนชีวิตด้วยคำหนึ่งคำมี สาม ขั้นนะครับ อันแรกเขาเรียกว่าเตรียมจิตใจ อันที่ สอง คือค้นให้พบคำของคุณ แล้วอันที่ สาม คือใช้ชีวิตตามคำนั้นนะครับ เตรียมจิตใจอธิบายเร็วๆ เพราะเดี๋ยวจะมีจะมีข้อคิดอื่นๆ เสริมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือการนั่งเงียบๆ การการตัดเรื่องไอ้ที่มันเป็น distraction ออกนะ คุณจะคิดคำหนึ่งคำได้เนี่ยคุณต้องอยู่คนเดียวอยู่เงียบๆ ไม่ใช่เล่น ไลน์ ไปด้วยเล่น Facebook ไปด้วยดู Netflix ไปด้วย พวกนั้นมันคือ distraction หรือว่าตัวที่ทำให้เราไขว้เขวเราจะไม่ได้ตกผลึกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีคำผุดขึ้นมานะครับที่ค้นพบคำหนึ่งคำคำนั้นมันจะมันจะลอยขึ้นมา แบบคล้ายๆ แบบดูเหมือนอภินิหารเนาะแต่มันเหมือนตกผลึก แล้วเราจะนึกถึงคำนี้ขึ้นมา แล้วสุดท้ายก็ใช้ชีวิตตามคำนั้นสารภาพว่าตอนที่ผมได้คำว่า gratitude อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะนั้นตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แบบรู้ว่า step มันคือ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่ามันมี moment แบบอยู่ดีๆ ปิ๊งขึ้นมาหรือเปล่า แต่แต่ถ้าจะให้ผมเดานะ ผมว่ามันก็คือคือผมผมจำได้ว่าคุณคุณว่ามันเหมือนกับช่วงนั้นก็อยู่คนเดียวจริงๆอ่ะอาจจะเป็นช่วงขับรถหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วมันอยู่ดีๆมันหรือหรือเดินอยู่คนเดียวหรืออะไรประมาณนี้แล้วคำว่า gratitude มันโผล่ขึ้นมา แต่ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตตามตามแนวทางนั้นนะครับ คราวนี้ผมก็อยากชวนทุกคนอีกเหมือนกันครับ ลองเริ่มต้นนะ หาเวลาอยู่คนเดียว นั่งเงียบๆ ไม่จำเป็นต้องสิ้นปีนะครับ เราเอาเอาตั้งแต่วันนี้นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว หรือตอนนี้ไม่ต้องแบบอยู่ดีๆคำไหนโผล่ขึ้นมาเขียนเลย ให้ให้เอาคำนั้นก่อน ซึ่งซึ่งผมมั่นใจว่าเรามักจะได้คำดีๆอ่ะสมมุติบางคนบอกแล้วเกิดมันเป็นคำไม่ดี ผมส่วนตัวนะ ผมแนะนำก็พยายามเปลี่ยนให้เป็นคำที่ดี คือถ้าเกิดเป็นคำที่ไม่ดีเนี่ย พยายามคิดถึงคำตรงข้ามอ่ะเพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่ไม่ดีเราไม่อยากให้เกิดกับชีวิตเราอยู่แล้ว เช่น สมมุติว่าคุณคิดถึงความโกรธอ่ะบอกอาจารย์โผล่ขึ้นมาเลยความโกรธ คุณอาจจะโกรธมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมว่าเราไม่ไม่ชอบใช่ไหมมีใครไหมที่แบบเอออยากจะโกรธดำเนินชีวิตด้วยความโกรธไปตลอดทั้งปีคงไม่มีเนาะเอาหาคำตรงข้ามก็ได้ ผมคิดว่ามันอาจจะสะท้อนถึงคำว่าความสงบ ความสุขความรักอะไรแบบนั้นน่ะเออลองลองหาคำที่เราคิดว่าเออถ้าชีวิตเรายึดคำนี้ไว้แล้วชีวิตเราจะดีอะนะครับ แล้วทำตาม สิ่งนั้นนะครับ อันที่สามเนาะเขาบอก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปตั้งปณิธานปีใหม่เขาเรียก New Year Resolution ปีนี้จะทำอะไรนู่นนี่นั่น แต่ครึ่งหนึ่งล้มเลิกไปตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคม คือเดือนเดียวไปหมดแล้ว เหตุผลนั้นนึงนี่ผมเคยคุยกันตั้งแต่เรื่อง personal โอ เค อาร์ การตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลน่ะว่าเหตุผลนั้นนึงคือเราตั้งเยอะไป เหตุผลอันที่สองคือมันไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวมันไม่ใช่เราอะคุณตั้งตามคนอื่นอะคุณเห็นคนอื่นเขาตั้งเรื่องนี้คุณก็ตั้งตามตั้งตามตั้งตาม ซึ่งแบบนี้จะไม่ work ผมว่าหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตเนี่ยคือหนึ่งคือมันน้อยก็มันแค่คำเดียว แล้วเป็นหลักของชีวิต อันที่สองคือมันเป็นคำของเราอ่ะมันมันตรงกับชีวิตเราอ่ะเพราะนั้น คนอื่นไม่ต้องตั้งแบบ gratitude แบบผมก็ได้นะครับ คือคือถ้าถ้าจะแบบ gratitude ขอให้เป็น gratitude ที่โผล่มาจากความคิดของท่านเอง ไม่ใช่อาจารย์นพดล gratitude เรา gratitude มากจริงๆไม่ค่อยได้อินเรื่องนี้เลยไม่เอาเอาเอาเรื่องที่แบบเราอินดีกว่านะครับ เป็นของตัวเองแล้วเราไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะ ข้อสี่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ผมว่าการเปิดกว้างยอมรับสิ่งพวกนี้เป็นเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุด แต่มันเป็นเรื่องยากที่สุดเลยเนาะ เอาเอางี้ง่ายๆฮะตอนนี้ถ้าเกิดใครใครมีความรู้สึกว่า โอ้ยจานเพ้อเจ้อว่ะไม่ได้หรอกมันจะเปลี่ยนอะไรได้ยังไง มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันมันคือจบตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนาะท่านอาจจะเปลี่ยนหยุดหยุดหยุด episode นี้ตอนนี้เลยแล้วก็ไปไปฟังเรื่องอื่นดีกว่าโอ้ไร้สาระ มันก็มันก็เปลี่ยนไม่ได้ถูกป่ะ ผมผมไม่ได้การันตีเอางี้ดีกว่า ผมก็บอกด้วยด้วยความสัตย์จริงว่าไม่ได้การันตีนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปในทิศทางที่ดีหมด ทุกคนจะได้สิ่งที่ต้องการหมด ไม่มีใครการันตีแบบนั้นได้ แต่หลักการชีวิตหนึ่งของผมคือทำแล้วมันไม่เดือดร้อน ทำแล้วถ้าเกิดไม่สำเร็จไม่ได้ทำให้เราล้มเหลว แย่หรือว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยทำเถอะหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตนะสมมติวันนี้ได้หนึ่งคำเนาะซึ่งผมผมมั่นใจว่าท่านคงเลือกคำที่ดีอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าท่านเลือกคำที่ดีเนี่ยแล้วเกิดท่านทำไปแล้วมันไม่เห็นดีเลย สมมติ gratitude นะผมเลือกมาแล้วแล้วเฉยๆก็ไม่ไม่เสียอะไรนี่ใช่ปะฉันเลือกคำว่าความรักเนี่ยทำแล้วไม่เห็นมีแฟนเลย ไม่เห็นมีความรักเลย ก็ไม่ได้เสียอะไร มันมันเสียเงินไหมครับ ในการเลือกคำหนึ่งคำไม่เสีย เสียชื่อเสียงไหมเลือกคำหนึ่งคำไม่เสีย คือมันไม่ได้มีอะไรเสีย ยกเว้นอย่างเดียวอะคุณไปเลือกคำแบบทำลายล้างเลวโกรธอะไรเงี้ย คือเราคงไม่เลือกคำนั้นนะแต่พูดถ้ามันหนึ่งคำควรเป็นหนึ่งคำที่มันดีกับชีวิตเราเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้น ทดลองดูครับ เปลี่ยนแปลงเปิดกว้างนิดนึงแล้วก็ลองทำดู อาจารย์แล้วไม่ work ไม่ work ก็เลิกไงก็ก็ง่ายๆแบบนั้นมันไม่ได้ไม่ได้ มีบังคับ มีใครบังคับนะห้ามเลิกเด็ดขาดต้องทำสิบปีอะไรเงี้ยไม่มีใครพูดแบบนั้นเลยสักอย่างนะครับ ข้อห้าครับ ถ้าเราไม่มีการเตรียมพร้อมโอกาสล้มเหลวก็จะสูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องวางแผนเตรียมพร้อม ผมว่าสำหรับผมเนี่ยคำหนึ่งคำเนี่ยมันเป็น path หรือมันเป็นเส้นทางดีกว่า ผมผมยกตัวอย่าง gratitude เนี่ย ตอนนี้มันช่วยให้ผม make make decision ได้ ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำเหตุผลอันอันนึงที่ผมจะยึดมั่นถือมั่นตอนนี้คือทำแล้ว gratitude ผมเพิ่มขึ้นมา ทำแล้วผมอยากขอบคุณตัวเองขอบคุณคนอื่น มันทำให้ผมได้ขอบคุณหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งผมเคยเล่าแล้วเนาะการขอบคุณผมมีอยู่ สี่ อย่าง ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่คนอื่นทำให้ ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เราทำให้คนอื่น ขอบคุณในความสำเร็จของคนอื่น ขอบคุณในเรื่องของอการพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสิ่งที่ผมทำแล้วเนี่ยผมได้ขอบคุณหนึ่งใน สี่ อย่างเนี่ยผมทำ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้หนึ่งใน สี่ อย่างนี้ผมคิดหนักเพราะว่า มันมีอะไรหลายอย่างที่น่าจะทำมากกว่านั้นนะเออ อาจจะพูดได้ง่ายว่าอาจจะปฏิเสธ ถ้าทำแล้วเอ่อตัวเราไม่ได้ดีขึ้น เราไม่สามารถขอบคุณคนอื่นที่ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ทำแล้วคนอื่นก็ไม่ได้ดีขึ้นด้วย เพราะเราไม่สามารถขอบคุณว่าเราสร้างความสุขให้คนอื่นได้ ทำแล้วมันไม่ได้ทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จใดๆเพราะเราไม่สามารถขอบคุณความที่เราดีใจกับความสำเร็จคนอื่นได้ หรือทำแล้วเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย ไม่รู้ทำทำไมอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น question mark อันหนึ่งเนาะ อันนี้ผมว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมตัวเองนะครับ ข้อ หก นะครับ การทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันว่าเราจะประสบความสำเร็จ ผมว่าตอนนี้ที่เราที่เราแบบจะเรียกว่าอะไรนะครับ ทำงานหนักแต่ไม่ work เนี่ย เพราะว่าเราเราอาจจะทำในสิ่งที่มันยังไม่ใช่ ทำงานหนักเป็นสิ่งดีนะครับ แต่มันต้องอยู่ถูกถนนด้วย ถ้าเกิดคุณกำลังจะไปภูเก็ต แต่คุณเดินขึ้นเหนือ แล้วคุณเดินไม่หยุดเลย คุณเดินไม่หยุดคุณทำงานหนักสุดๆเลย สุดท้ายคุณก็ไม่ถึงภูเก็ตเนาะ คุณถึงเชียงใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราเราไอ้หนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับทิศทางที่จะบอกว่าแล้วแล้วคุณจะไปเชียงใหม่หรือภูเก็ต ถ้าหนึ่งคำของคุณคือภูเก็ต คุณต้องหาทางที่ลงใต้ไปเพชรบุรี ถนนเพชรบุรีมากกว่าไปพหลโยธิน ถ้าคุณยังเดินพหลโยธินต่อให้คุณทำงานหนักยังไงคุณก็ไปไม่ไม่ถูก เพราะฉะนั้นหนึ่งคำมันเหมือนเป็นทิศทางของชีวิตคุณมากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ทิศทางของชีวิตผมคือ gratitude คือคือการขอบคุณนั่นเอง ซึ่งผมก็จะทำในสิ่งที่ที่ผมคิดนะผมผมอาจจะเรียกว่าทำงานหนักก็ได้เนาะแต่การทำงานหนักเนี้ยมันมันมันตอบโจทย์อย่างอย่างพอดแคสต์เนี่ยมีคนถามว่า สองพันสองร้อย กว่าตอนไม่ไม่เหนื่อยเหรอเหนื่อย แต่ทำไมถึงทำเพราะว่าถ้าถ้ายึดหลักหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตเนี่ยนะ คือ gratitude ผมได้เต็มๆเลยพอดแคสต์เนี่ยได้หลายหลายช่องเลยนะเอ่อผมทำพอดแคสต์แล้วมีคนได้รับประโยชน์จากผมไหมมีครับ มีหลายคนส่ง inbox มาครับ ผมได้พัฒนาตัวเองไหมได้ด้วยนะผมอ่านหนังสือแล้วผมได้ตกผลึกอย่างหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเล่มเล่มนี้ ถ้าผมไม่ได้จัดพอดแคสต์ผมอาจจะไม่ได้อิน แล้วก็เข้าใจมันมากเท่ากับที่ผมจัดในนี้ผมพัฒนาตัวเองเนาะ กับอีกส่วนหนึ่งคือผมเชื่อว่าวันนี้คนมีมาฟังผมเนี่ยน่าจะได้อะไรดีๆไปไปพัฒนาตัวเขาเองด้วย แล้ววันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จผมดีใจเขาได้อีกเนาะ แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาอาจจะบอก มีโอกาสอะไรมาให้ผมหลาย ๆ หลาย ๆ เรื่อง ซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าผมจัดตอนนี้แล้วผมจะได้โอกาสกี่กี่จากกี่คนแล้วผมไม่ได้คาดหวังแต่ว่ามันจะได้สิ่งเหล่านั้นนะซึ่งมันสอดคล้องกับคำว่า gratitude ของผมอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราถ้าเรา เอาแต่ทำงานหนักโดยที่ไม่ได้ไม่ได้มองทิศทางเลยเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าเราจะจะ work ข้อเจ็ดนะครับ การหา หนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตเนี่ยจะเริ่มช่วงไหนของปีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่นี่เขาเขียนดักไว้เลยนะเพราะว่าบางคนอ่านอ่านเล่มนี้ตอนนี้เนี่ยจะพูดว่าโอ้โห อาจารย์อีกหกเดือนผมค่อยคิดเหรอไม่ มันไม่ได้มาแทน New Year Resolution นะมันมันมันทำได้เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าถ้าผมเชียร์นะคือแต่ปีนี้เนี่ยทำเป็นปีๆก็ได้ครับปีนี้นะมันเริ่มวันวันที่เราอัดเนี่ยประมาณปลายเดือนกรกฎาแล้วเนี่ย ก็เริ่มปลายเดือนกรกฎาครับไม่ต้องไม่ต้องเริ่มเริ่มไตรมาสที่สี่ไตรมาสอะไรไม่ต้องเลยเริ่มเดี๋ยวนี้เลย เราเอาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหาหนึ่งคำให้เจอ ให้เวลากับตัวเองนิดนึงก็ได้ไม่จำเป็นต้องเจอภายใน หนึ่งชั่วโมงนี้ แต่หาให้เจอเจอแล้วลุยเลย แล้วลองทำดูแล้วมันสนุกด้วยนะเอาจริงๆนะตอนนี้ผมผมมันกับคำว่า gratitude ของผมมาก ลองลองดูครับไม่จำเป็นต้องเริ่มอรอตอนปีใหม่อย่างเดียวนะครับ คราวนี้ไอ้ moment ที่เราต้องอยู่เงียบๆคนเดียวจำได้ไหมแล้วมันจะเจอหนึ่งคำเนี่ยบางคนบอกว่า มันจะเจอได้ไงอาจารย์มันจะมันจะโผล่มาได้ไง หนังสือเขาบอกเขาบอกให้ถามตัวเองสามคำถาม อ่าสารภาพนะตอนเจอหนึ่งคำผมเจอขึ้นมาเฉยๆเลยนะผมไม่ได้ถามตัวเองสามคำถาม แต่ว่าหนังสือเขาแนะนำก็ลองดู หนึ่งเราต้องการอะไรครับ อ่าลองคิดถึงภาพในฝันเราเลย เช่นต้องอยากรวยอ่ะอยากรวยรวยไปทำไมหรอ เราจะได้อยู่กับครอบครัวเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทำอะไรที่มีความหมายอะไรเงี้ยหาสิ่งที่เราต้องการให้เจอครับ แล้วข้อสองนะถามตัวเองอะไรที่มันขวางทางเราอยู่ครับ สมมติอยากมีบ้านใหญ่ๆให้คุณพ่อคุณแม่มีอยู่อย่างสบาย อยากให้ลูก อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอย่างมีความสุขลูกได้รับการศึกษาที่ดีอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคขวางเราอยู่ แล้วสามนะเราต้องปล่อยอะไรทิ้งไปบ้างครับ บางอย่างเนี่ยเราอยากอยู่กับครอบครัวแต่เรารับงานมาเยอะเกินไปเนี่ยสิ่งที่ต้องต้องปล่อยก็คือเรื่องงาน พอพอมันคิดแบบนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคำอะไรผุดขึ้นมา เช่นยกตัวอย่างนะคือคำว่า family คือคำว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำสำคัญในชีวิตเราเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา สรุปถามตัวเองนะอยู่เงียบๆนะ อย่าไปดู Netflix ด้วยถามตัวเองด้วยนะเราต้องการอะไร ข้อหนึ่ง ข้อสอง อะไรขวางทางเราอยู่ แล้วข้อสาม เราต้องปล่อยอะไรทิ้งไปบ้าง ข้อเก้านะ ทำไมมักจะสำคัญกว่าอะไรเสมอ คือคือผมว่าอย่างเมื่อกี้เราต้องการอะไรเนี่ยมันตอบตอบแบบ ง่ายๆก็ต้องการเงินต้องการรวย แต่ผมว่าคำถามที่ลึกกว่านั้นคือทำไมต้องต้องรวยเหรอ ทำไมต้องต้องมีเงินเหรอเราเราจริงๆมันมีความต้องการที่มันลึกไปกว่าเรื่องเงินหรือเปล่า เพราะนั้น start with why ครับเอาง่ายๆนะครับ start with why คือทำไมนะครับ ข้อสิบข้อข้อนี้ยังไม่เคยทดลองทำแต่ว่าตอนตอนแรกที่คิดนะไม่ได้คิดว่าเป็นปีๆแต่ในหนังสือเขาบอกว่าแต่ละปีอย่าเลือกคำซ้ำให้เลือกคำใหม่ ผมผมเข้าใจเหตุผลหนังสือคือว่าชีวิตเราพอเราเลือกหนึ่งคำแล้วดำเนินชีวิตไปแบบนั้นแล้วเรามันมักจะกลายเป็นนิสัยอะส่วนตัวผมคิดแบบนั้นนะ คืออย่างอย่างผมเนี่ยสมมุตินะแต่เผอิญผมยังเพิ่งคิดต้นปีนี้ไงมันยังไม่ครบปีไง ตอนคิดเนี่ยผมก็คิดว่าจะยึดหลักเป็นเป็นอันนี้ไปตลอด ว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วจะมีคำนี้ไปตลอด แต่แต่ลองมาเปิดกว้างลองมาตีความที่สิ่งที่หนังสือหนังสือเขียนว่าทำไมเขาให้เปลี่ยนทุกปี เหตุผลผมผมเดาเอานะครับ ผมเดาว่าอย่างผมเซตคำว่า gratitude คือขอบคุณเนี่ย ปีนี้เป็นปีแห่งการขอบคุณน่ะแล้วผมขอบคุณมาตลอดอ่ะ ผมคิดว่าพอปีหน้าเนี่ยไอ้เรื่องการขอบคุณมันจะฝังอยู่ใน นิสัยผมแล้วอะคือมันไม่ได้ว่าปีหน้าผมจะเลิกขอบคุณนะแต่มันจะจับแบบมันจะอยู่ใน กิจวัตรของผมแล้วอะเพราะนั้นเขาก็เลยกระตุ้นว่าปีหน้าอาจจะเรื่องเรื่องใหม่ๆ เรื่องเอาหาคำที่แบบเจ๋งๆ อันอื่นเข้ามา เพราะนั้นมันจะค่อยๆเพิ่ม character เราไปเรื่อยๆฮะเรื่องเรื่องการเป็นคนที่ขอบคุณคนง่ายมีความสุขง่ายมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอยู่แล้วแล้วแล้วเราคงทำไปเรื่อยๆ อันนั้นปีหน้าเราอาจจะได้อะไรเจ๋งๆเข้ามาอีกอันนึงอันนี้อันนี้เป็นความเห็นผมนะ แต่ถ้าเกิดอ่ะผมผมผมแชร์ต่อว่า ถ้าเกิดใครบอกมันแต่อยากอยู่คำเดิมได้ไหมผมว่าได้นะ แล้วจริงๆ ส่วนตัวผมอะผมยังเอียงอยู่เลยนะว่า ก็ถ้าเกิดผมอยากจะเลิกคำว่า gratitude ต่อ ทำได้ไหมเพราะว่าผมอยากจะขยาย impact ของคำว่า gratitude ผมขอพูดถึงหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะ Your One Word เคยเคยพูดตอนที่พูดถึง personal โอ เค อาร์ อยู่ระดับหนึ่งอะ Your One Word อันนั้นก็หนึ่งคำที่เป็นคุณเนี่ยอันนั้นน่ะเขาเขาให้เลือกคำหนึ่งคำแล้วเอาไปใช้กับทุกมิติของชีวิต แล้วเป็นคำยึดหลักไม่ได้เปลี่ยนทุกปีด้วย ก็มัน concept อาจจะไม่เหมือนกันตรงนี้ อันนั้นเนี่ยคือเขาบอกคุณจะไปทำธุรกิจ คุณจะทำอะไรคุณคุณยึดคำนี้ไว้อะแล้วคุณทำไปตลอดเนี่ยมันจะมันจะส่งผลนะ ลองดูแล้วกันครับสำหรับผมผมว่าอยากซ้ำก็ไม่น่าผิด ถ้าอยากเปลี่ยนก็โอเค บางทีมันอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยเนาะหนึ่งคำมาใช้สักสักทั้งปีแล้วเบื่อ หรือว่ามันยังไม่ใช่ตัวตนเรา ก็อยากเปลี่ยนเนี่ยก็ก็น่าจะได้นะ อ่ะถ้าถามผมต่ออีกนิดนึงหนังสือไม่ได้พูดแล้วแล้วทำทำไปสัก สอง เดือนแล้วอยากเปลี่ยนได้ไหมผมว่าถ้ามันฝืนก็ก็เปลี่ยนเถอะครับ มันไม่จำเป็นต้องอยู่คำนั้นตลอดหรอก แต่ก็อย่าไปเปลี่ยนบ่อยนะมันก็จะไม่มีหลักอะ่ะมันก็จะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะพยายามอยู่กับมันให้มากที่สุดก็แล้วกัน ข้อ สิบเอ็ด ครับ พยายามทำให้คำนั้นเด่นชัดเราเห็นได้บ่อยๆครับ เช่นติดป้ายไว้เลย คุณติดไว้ที่กระจกก็ได้ เข้าไปในมือถือหน้า wallpaper desktop ที่คุณทำงาน ผมผมถึงใส่เข้าไปในเขาเรียกว่า cover ของ Facebook ผมอะ gratitude เต็มเลยนะ ก็ติดป้ายให้เราเห็นชัดเจนมันจะเป็น reminder ว่าแบบ gratitude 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 อะไรเงี้ยเดี๋ยวพูดอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะจะทำให้เราจำได้นะ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ เราสามารถหาคำหนึ่งคำสำหรับทีมได้เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแต่ละคน ในหนังสือมี case study ครับ เป็นเป็น คำหนึ่งคำที่ทำสำหรับทีม เช่นทีมกีฬา เขาก็มีคำว่าผมจำคำไม่ได้ละทีมเวิร์กคำว่าอะไรเงี้ยสามัคคี สปิริตอะไรเงี้ยแล้วแล้วทั้งทีมก็จะยึดถึงคำหนึ่งคำนี้เวลาจะตัดสินใจ เวลาจะเล่น เวลาจะนู่นนี่นั่นเขาจะมีคำแบบนั้น หรือว่าบางคนบอกต้องเป็นทีมกีฬาหรือเปล่า ไม่จำเป็นครับเป็นทีมงานก็ได้ นะครับบอกทีมเราว่าวันปีนี้เรามาคุยถึงคำหนึ่งคำที่เป็นหลัก ผมนึกถึงองค์กรเลยเนาะจริงๆมันคือ value อะ value องค์กรอะนึกออกปะมันคือคำหนึ่งคำนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นมันเป็นคำที่มีความหมาย ถ้าผมต่อยอดสักนิดหนึ่งนะผมผมชอบ value ที่มันแบบง่ายๆสั้นๆ เช่น value คือ excitement อะไรเงี้ย คือแบบทำอะไรก็ได้ที่มันตื่นเต้น แต่แต่ผมไม่ค่อยชอบเอาเอาชื่อย่อบริษัทมาเซตเป็น value ถ้าถ้าไปตรงกับใครผมขออนุญาตเอ่อต้องขออภัยแล้วกันนะครับ ผมผมก็ไม่ได้ว่า เช่น Nopadol's Story เนี่ย N หมายถึง normal O หมายถึง optimal เอ่อ P หมายถึงเอ่ออะไรดีล่ะ อะไรเงี้ย คือคือทำให้มันได้ตัวนพดล แต่ว่าคนมันจะไม่ได้อินกับเรื่องนั้นจริงๆอะ่ะ แล้วมันไม่ใช่ value ที่เราต้องการน่ะนะครับ แบบเนี้ยผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่ามันแต่แต่มันจำง่ายนะ มันทุกคนอินนะ อ่ะโอเค ถ้าถ้าอินก็อินครับ ผมผมชอบคำคำเดียว ที่แบบบอก ถ้าผมจะตั้งบริษัทแล้วแบบจะ drive เนี่ย ถ้าตอนนี้นะ คิดเร็วๆเลยนะ ก็ gratitude อะไม่รู้ว่าธุรกิจอะไรไม่รู้ที่มันทำมันสร้างความขอบคุณให้ผู้คนอะอย่างเงี้ย แล้วผมจะอินแล้วถ้าผมมีลูกน้อง ผมมีทีม ผมมีพนักงาน ผมจะพูดถึง gratitude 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 มันคือ value องค์กรนะครับ เอาตรงๆนะฮะก็วันนี้คงประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หนังสือนะหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตนะครับ เขียนโดยคุณจอห์นกอร์ดอน คุณแดนบริตตัน แล้วก็คุณจิมมี่เพจ มีแปลไทยนะ มีมีมีแปลไทยจริงๆมัน One Word That Change Your Life สำหรับคนที่อยากอ่านภาษาอังกฤษ ถ้าถ้าจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ผิดนะ เพิ่นไม่ไม่มีเล่มภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.